สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ช่อจะพาทุกคนนะคะมาปลูกผักบุ้งแก้วในวงบ่อนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็นำเมล็ดผักบุ้งแก้วนะคะที่ซื้อมานะคะโรยลงไปเพาะในถุงพลาสติกดำนะคะก็ในดินพร้อมปลูกนะคะจะโรยโรยโรยเสร็จแล้วเราก็จะเอาดินกลบนะคะเพื่อว่าเวลาเขางอกนะคะรากก็จะได้ไม่ลอยนะคะถ้าว่ารากลอยเนี่ยอาจจะทำให้ต้นแห้งตายได้นะคะถ้าขาดน้ำจากนั้นก็รดน้ำให้ชุ่มทุกวันนะคะ แบบนี้เลยนะคะผ่านไปห้าวันนะคะเราก็จะได้ผักบุ้งแก้วหน้าตาแบบนี้นะคะนะคะสิบวันก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ อ่าต่อไปสิบสี่วันนะคะก็จะมีลักษณะแบบนี้ก็คือพร้อมที่จะลงวงบ่อนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูขั้นตอนการเตรียมวงบ่อกันนะคะบ่อเราก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะแล้วก็มีที่ปรับระดับน้ำเนาะโดยใช้ท่อ พี วี ซี แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็หาก้อนอิฐหรือว่าก้อนหิน ที่เรามีนะคะที่มีใกล้ๆบ้านเนาะก็หามาจะเป็นก้อนอิฐแตกก้อนหินหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะมารองด้านล่างถุงผักบุ้งของเรานะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ หรือว่าก้อนอิฐก็ได้นะคะ ช่อทดลองทำสามถุงนะคะ ก็จะวางสามจุดในวงบ่อนะคะทุกคน วางอิฐก้อนที่สามลงไปจุดด้านตรงข้ามนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะเอาถุงผักบุ้งมาวางตรงก้อนอิฐนะคะทั้งสามจุดเลยนะคะ ผักบุ้งที่เราจะเอามาวางจะต้องมีอายุประมาณสิบสี่วันนะคะหรือว่าสองสัปดาห์นะคะทุกคนเพื่อว่า รากเขาจะได้ไม่เน่านะคะมีการปรับตัวแล้วก็สามารถเจริญเติบโตได้ดีนะคะในในบริเวณที่มีน้ำปริ่มๆนะคะ เป็นการจำลองให้เขามีลักษณะเหมือนสภาพในธรรมชาตินะคะก็คืออยู่ในบ่อน้ำนะคะเขาก็จะมีการทอดยอดได้ดีแล้วก็สามารถเก็บกินได้นานนะคะทำแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำลงไปนะคะให้มี น้ำอยู่ในระดับที่ไม่ยังไม่ท่วมต้นผักบุ้งดีนะคะให้ช่วงแรกให้เขาได้ปรับตัวก่อนนะคะให้รากผักบุ้งได้ปรับตัวก่อนนะคะ นี่ก็จะอยู่ลักษณะประมาณนี้นะคะ ประมาณท่วมก้อนอิฐนะคะหลังจากนั้น อีกสองวันเราก็ใส่น้ำให้ปริ่มๆแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นผักบุ้งอายุสิบเก้าวันค่ะ ใกล้จะเก็บกินได้แล้วค่ะทุกคน